สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะคะ และสวัสดีผู้ติดตามทางเพจและช่องทาง YouTube Channel นะคะ สวนครีมโอ Cream-O Garden นะคะ วันนี้มาอยู่กับนุ้ยอีกแล้วค่ะ วันนี้มาเปิดตู้โชว์บอนสีกันเลยนะคะ วันนี้นุ้ยจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ เลี้ยงบอนสีแล้วไม่โตนะคะ ใบเล็กลงเล็กลงต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันกับนุ้ยเลยค่ะ กระถางที่2ค่ะ เพื่อนๆคงสงสัยกันนะคะว่านุ้ยเอาบอนสี2กระถางนี้มาทำไมนะคะ ค่ะสำหรับบอนสี2กระถางนี้นะคะ คือบอนสีที่ชื่อว่าปลาบู่ทองค่ะ เดี๋ยวนุ้ยขอเล่านิดนึงนะคะ เกี่ยวกับกระถางนี้นะคะ กระถางนี้คือบอนสีปลาบู่ทองค่ะ นุ้ยซื้อมาวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ตอนที่ซื้อมาตอนนั้นก็คือใบน้องก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ ก็คือนี่คือใบสุดท้ายเขานะคะ นุ้ยเลี้ยงต่อมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือใบเริ่มเล็กลงเล็กลงจิ๋วลงจิ๋วลงเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เอ๊ะมันเป็นอะไรนะคะ ก็เลยลองรื้อกระถางดูนะคะ พบว่าน้องเขามีหัวแล้วนะคะ จากนั้นนุ้ยทำไงต่อรู้ไหมคะ นุ้ยก็ทำการผ่าหัวน้องค่ะ จนได้ กระถางนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะบอนสีกระถางนี้คือบอนสีปลาบู่ทองที่นุ้ยตัดออกจากต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือไม้จอมนะคะ ต้นนี้คือหัวของเขานะคะ แล้วเขางอกออกมาเป็นฟอร์มกอนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยจะรื้อกระถางให้ดูนะคะ ว่าลักษณะเขาจะเป็นยังไง แล้วนุ้ยก็เตรียมกระถางใหม่มาด้วยค่ะ เพราะว่าจะแยกน้องเขาออกจากกอนะคะ สำหรับบอนสีที่ซื้อมานะคะไม่โตหัวเล็กลงเล็กลงต้องทำยังไงนะคะ เพื่อนๆรื้อออกมาดูเลยค่ะ ถ้าเขาไม่เน่านะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีอาการเน่ามีแมลงหรือว่าอะไรยังไง แต่เขามีหัวนะคะ เพื่อนๆผ่าหัวเขาได้เลยค่ะ หรือถ้าไม่ผ่าก็ ทำแบบนุ้ยได้เลยเป็นฟอร์มกอนะคะ แต่วันนี้นุ้ยจะแยกอยู่นะคะ เดี๋ยวนุ้ยมารื้อกระถางนี้ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันกับนุ้ยเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยจะมารื้อกระถางนี้ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ดันที่ก้นกระถางนิดนึงนะคะ ดินที่ใช้ปลูกคือ ใบก้ามปูบดละเอียดนะคะ ที่นุ้ยใช้นะคะ คือกระถางนี้คือนุ้ยไม่ได้ผ่าหัวเป็นชิ้นๆนะคะ นุ้ยฝังหัวลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีดดูนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ นี่คือบอนสีที่นุ้ยผ่าออกไปนะคะ นุ้ยผ่าออกเป็น2ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ คือลักษณะหัวเขา เล็กๆแค่นี้เองนะคะ เล็กๆแค่นี้เอง แต่เขาสามารถขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ ต้นนี้นะคะ นุ้ยก็จะแยกออกเป็น3ต้นได้เลยค่ะ 1ต้นค่ะ ต้นนี้ยังมีหน่อเล็กๆติดมาด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าเราปล่อยให้โตเขาก็จะเป็นฟอร์มกอนะคะ ต้นที่4หน่อนี้นุ้ยยังไม่ตัดแบ่งออกไปนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาโตก่อนแล้วค่อยมาตัดแบ่งอีกทีก็ได้นะคะ สรุปนะคะ บอนสีที่ได้จากการ ผ่าหัวนะคะ ต้นบอนสีปลาบู่ทองต้นนี้เราได้บอนสีต้นใหม่มา5ต้นด้วยกันนะคะ แต่นุ้ยไม่ได้ผ่าในทันทีนะคะ นุ้ยใช้หัวหลังจากที่นุ้ยตัดหัวเป็นไม้จอม ก็คือนุ้ยมาปักเป็นกระถางนี้นะคะ เป็นต้นใหม่นะคะ แล้วนุ้ยเอาหัวเดิมนะคะ ปักลงไปในดิน รอให้เขางอก แล้วเราค่อยแงะหัวออกมาเป็นต้นแบบนี้อีกทีนะคะ หรือถ้าเราไม่แงะหัวออกมา เราก็ปล่อยเลี้ยงเลย เราก็ปล่อยเลี้ยงเลยก็ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็นบอนสีฟอร์มกอนะคะ เราก็เอาบอนสีของเรามาปลูกได้เลยค่ะ ใช้ดินเดิมก็ได้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆกลับไปดูบอนสีที่บ้านเพื่อนๆได้เลยนะคะ ว่าถ้าเขาไม่โตเลี้ยงตั้งนานแล้วไม่โตแคระแกรนลงเรื่อยๆใบเล็กลงเล็กลงนะคะ หรือกระถางดูได้เลย เราอาจจะได้บอนสีหลายต้นกว่าเดิมนะคะ ไม่ต้องเสียดายเขานะคะ ผ่าหัวเขาเลยค่ะ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแชร์ประสบการณ์วันนี้นะคะสำหรับบอนสีที่บ้านเพื่อนๆที่แคระแกรนเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่โตใบเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆรื้อกระถางดูเลย ถ้าเขามีหัวสมบูรณ์ดีแล้วเพื่อนๆก็ผ่าหัวได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ แล้วเราก็จะได้บอนสีต้นเล็กๆ ต้นใหม่แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ อนาคตไม่มีบอนสีร้อยกว่าสายพันธุ์มาแบ่งปันเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ